ตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะสวัสดีครับพบกับผมนายโฟคนดีคนเดิมนะจ๊ะ กับรายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะวันนี้ เราจะพามากิน ราดหน้าถูกล่ำลือมาว่าอร่อยมากๆเขาบอกว่า ร้านนี้ดุถ้าใครความอดทนไม่ดีไม่แนะนำแต่ถ้าคุณอยากกินของอร่อย ควรมาครั้งหนึ่งในชีวิต ร้านนี้เป็นร้านที่ผมมาประจำนะครับ มาทุกสัปดาห์ด้วยมากินทุกสัปดาห์ นะชื่อว่าร้านภัตตาคารจ๊ากกี่ร้านนี้ ไม่เหมือนร้านอื่นยังไง แบบไหน มันจะ น่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูในร้านกันไป
ตอนนี้ก็เราก็เข้ามาในร้านกันแล้วนะฮะวันนี้ สำหรับร้านจ๊ากกี่นะตอนนี้เรามา มันเป็นวันเสาร์ด้วย ตอนนี้เที่ยงตรงเป๊ะเลยนี่ 12.00 เลยนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันดิว่าเราจะได้กินกันตอนกี่โมงอาหารจะมาตอนกี่โมงและผมจะบอกงี้ก่อน ร้านเนี้ยคือไม่ใช่ร้านราดหน้าธรรมดานะคุณดูราคาก่อนคุณดูเมนู คุณกินราดหน้าทั่วๆไป50 60ราดหน้าหมูราดหน้าไก่ คุณเจอไป60ที่นี่มา140แล้ว ราดหน้าเนื้อ160ราดหน้ากุ้งปู180ราดหน้าปลา190หรือแม้แต่เป็นพวกเต้าซี่อย่างเงี้ยราดหน้าเต้าซี่ ปลานี่210 บาทถามว่า มันแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาอ่ะ ทำไมมันถึงแพงได้ขนาดนี้แต่ ผมบอกเลยเมื่อเข้าปากคุณคุณจะบอกไม่แพง ผมกินมาหลายรอบแล้วร้านเนี้ยเขาพิเศษจนถึงขนาด ได้รางวัลมิชลินบิบกูมอง5 ปีติดเลยนะปี 2019 2020 2021 2022 และล่าสุดปีนี้เลย 2023 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเด็ดขนาดไหนแต่ละอย่างเป็นยังไงแต่วันนี้จะสั่งไม่เยอะเพราะเดี๋ยวมีไปถ่ายร้านอื่นต่ออีกกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอิ่มก่อนโอเคนะ มากันแล้วนะฮะกับอาหารของเรากับวันนี้นะฮะภัตตาคารจ๊ากกี่ ร้านราดหน้าที่เลื่องชื่อเลื่องลือมากในหมู่นักกินนักชิม ผมบอกก่อนว่าผมเคยมากินร้านนี้บ่อยแหละไม่ใช่บ่อยทุกสัปดาห์ดีกว่า นะถ้าแบบเรา ถ้าตากล้องจริงๆอ่ะถ้าตากล้องหันไปนะจะเจอ พวกพี่ๆในร้านพวกนี้เขาจะรู้จักผมหมดแล้ว เขามากันทุกอาทิตย์ มาดูกันทีละเมนูเลยอันนี้ก่อนขอเป็นอันนี้ก่อน หนึ่งทีเด็ดที่เขาว่าเด็ดมาก จริงๆก็จะได้มา6ตัวนะเมื่อกี้เราลองชิมกันแล้วแหละ น้ำซุปก่อนเลยน้ำซุปก่อน นะครับ น้ำซุปเขาเชงเชง ไม่ใช่เค็มแบบพวกซีอิ๊วนะจะเค็มนำเล็กๆอ่อนๆอันเนี้ย เด็กทานได้ด้วย เข้าท่า ส่วนตัวเกี๊ยวกุ้งนี่ตัวใหญ่ๆเลยนี่นะกุ้งแบบกุ้งล้วนๆเลยนะครับ มาชิมกันให้ดูเลย หอมน้ำมันงา หอมพริกไทย ถ้าเด็กที่ทานเผ็ดไม่ได้ ไม่แนะนำ ถือว่าหาคนสู้ยากเลยแหละ สำหรับเกี๊ยวกุ้งร้านนี้นะ มันลงตัวหมดเลย ขออีกคำนะ อร่อยมากจริง แล้วมาต่อ โทษนะฮะอันนี้ปลามันเป็นปลาอะไรนะ กินทุกอาทิตย์ก็ลืมปลากระพง อ่ะกินทุกอาทิตย์ก็ลืมเป็นไง กินอย่างเดียวจริงๆเพราะมันอร่อยไม่สนใจว่ามันคือปลาอะไรละ เดี๋ยว ฉีกออกมาให้ดูก่อนปลากระพงอ่ะก็ทั่วๆไปนะอาจจะไม่ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสดใหม่ ปลากระพงสด อร่อยอ่ะ ขึ้นสวรรค์ครับ ดีมากน้ำเต้าซี่นะครับน้ำราดหน้าเต้าซี่นะ มีความเผ็ดเล็กๆนี้เป็นเส้นหมี่กรอบของเขา เส้นหมี่กรอบธรรมดีเพื่อเหอะ200 กว่าบาทไม่เสียได้ตังค์เลย210 บาทสำหรับจานเนี้ยนะ เครื่องถึงอ่ะ คือกินไปเถอะ บอกเลยคุ้มอันเนี้ย มันวันนี้อาจจะแบบ ราคาสูงกว่าร้านทั่วๆไปที่เราไปนะเพราะว่าคอนเซปต์รายการเราจะกินร้านที่ราคาจับต้องได้แต่วันนี้ขอนอกคอนเซปต์นิดนึง แต่มันไม่ได้สูงแบบโหหูฉีกอะไรขนาดนั้นอร่อย อร่อยมาก มาขอต่อเลย ให้ดูน้ำเขาก่อน มีความหนืดเลยนะหนืดเลยนะ หนืดเลยนะ สีมาเข้มเลยนะ โอเคแล้วทำไมวันนี้พูดนะเยอะจัง น้ำราดหน้าไม่เหมือนที่ไหนเลยไม่เหมือนที่ไหนเลย ถ้าถามส่วนตัวผมชอบอันเนี้ยที่สุดในร้านนี้นะ รสหวานเค็ม กำลังดี ปกติคนก็ต้องแบบใส่พวกอะไรนะน้ำส้มใช่ไหม นี่ไม่ต้องอ่ะ ยกเว้นคนจะชอบเปรี้ยวนะ แต่อันเนี้ยไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ เนื้อ ที่นี่คือ the best ผมให้อันดับหนึ่ง ถ้าคุณหาร้านหน้าเนื้อที่อร่อยกว่านี้ได้ บอกผมหน่อย ให้คนดูได้อิจฉาตากล้องเล่นนะฮะ เดี๋ยวก็มาแซวผมอีกตอนนี้เริ่มมีแซวกันแล้วนะว่าอะไรนะ ผัวรีวิวเมียกินทุยปกติผมบอกแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยกินผักอ่ะ เพราะปกติเหม็นเขียวแต่อันนี้ดูผักก่อน เป็นคะน้าฮ่องกงก้านใหญ่ๆมาเลยนะขอกัดเลยนะ ดีมาก สดไม่เหม็นเขียว อ่อน มาลองเส้นเลย เส้นเหนียวนุ่มดูแล้วเดี๋ยวกัดให้รู้เรื่อง เส้นเหนียวนุ่ม กลิ่นคั่วกระทะชัดเจนถึงบางอ้อ ตอนที่ของมันเข้าปากเนี่ยแหละ ว่าทำไมเขาถึงได้รางวัลมิชลิน บิบกูมอง5 ปีซ้อนแต่ถ้าคุณมาลองแล้วคุณจะถึงบางอ้อแบบผมจริงทั้งที่ร้านไม่ได้อยู่บางอ้อแต่ถึงบางอ้อ ใครบอกว่าร้านนี้ดุ ก็ อาจจะดุ แต่ผมมาจนรู้จักก็สนิทกันไปแล้ว คนค่อนข้างเยอะนะครับนะ แล้วที่นี่เขาทำกันแบบ จานต่อจานที่ต่อที่เขาไม่ได้ทำมาเยอะๆแล้วก็ มาเทใส่จานเอาไม่ใช่ ที่ทำที่ต่อที่เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาในการทำในการรอ บางทีอาจจะถึง1 ชั่วโมงในการรอก็ได้คุณอาจจะมานั่งที่โต๊ะแล้วคุณรอชั่วโมงนึงก็มี นะครับ คนที่ชอบราดหน้าสายราดหน้า น่าจะถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็ EP ต่อไป เราจะไปร้านไหน ก็ ฝากติดตามกันนิดนึงกับรายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะแต่ก็บอกว่า ทุก EP ที่ไปอ่ะเด็ดทุกร้านคัดสรรมาแล้วมั่นใจว่าอร่อยจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้เราพาไปกินพาไปชิมอีกช่วยๆกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆฝากติดตามกันอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะและเดี๋ยว EP หน้าเจอกันบุยบุยบ๊ายบายบุ๊บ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 
ก็เมื่อกี้เราจะไปถามเขาเรื่อง วันเปิดปิดนะครับแล้วก็เวลาเปิดปิด จะบอกว่าทางร้านบอกว่าขอไม่ถ่ายได้ไหมยังไม่ได้แต่งหน้าหน้ามันมาก ก็ร้านนี้ปิดวันจันทร์แล้วก็เปิดกี่โมงนะฮะลืมแล้ว เปิด 11 โมงปิด บ่าย 3นะครับถ้าใคร อยากกินก็มาเร็วหน่อยมารอหน่อยนะร้านนี้ทำที่ต่อที่ผมการันตีเพราะมาทุกอาทิตย์ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรนะวัฒนโยธินซอยวัฒนโยธินนะครับอยู่ระหว่างถนนรางน้ำกับ ทางที่ ดินแดงจะมุ่งหน้า อนุสาวรีย์นะครับซอยวัฒนโยธินนี่มีห่อกลับบ้านด้วยอร่อยจัดนะครับก็เดี๋ยว EP หน้าไปเจอกันนะครับแค่นี้แหละจุ๊ก
รายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุด